สวัสดีครับผมคือ JTR Jack the Ripper นะฮะวันนี้ก็อยู่กับคุณไอติกแล้วก็มาต่อจากแล้วก็ เป็นการ cast เกม Dead Space part ที่ 2 ของผมนะฮะ กูไม่ทะเลทลายแล้ว โอเคไปครับ
All right, everyone, listen up.
วันนี้เวลาน้อยนะ
13 days ago, Agent Ellie Langford and her team
ผมจะรีบๆผ่านด่านแล้วกัน
attempted a blind shock to an uncharted planet. She believes it holds the secret to stopping this marker epidemic.
ไม่ทะเลทลายฮะทะเล ทลายไม่ออก อ้าว ล็อกหาพี่มึงเหรอ
But we've been unable to make contact. Our number one priority
โอเคไม่ทะเลทลายกูต้องทะเล
is finding and securing Agent Langford and her team.
ทลายเพราะประตูแม่งล็อก ฮะ โอเคครับ ไปกันได้แล้ว เห็นกระสุนแล้วผมรู้สึกสะเทือนใจอย่างยิ่ง เอาละครับแม่งเปิดประตูให้กูสักที cutscene ครับผม
15 seconds to target.
Standing by to de-shock.
All right, people, we're going in blind. Stay tight on that exit site.
ทั้งยานมีคนอยู่3คน 4คนฮะ รวมไอแซคด้วยเป็น 5
Exit locked. Deshocking in 5, 4,
แม่งโยกหัวนะฮะโอ้โหโคตรล็อกเลยโอ้โห
1.
โอเค นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อพระจันทร์ไงควาย
Moon. What's left of one. Frozen!
อ๋อมันชื่อโลเซนนะฮะ
Christ, this place is a junkyard.
More like a graveyard. Any sign of Ellie's ship?
I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry.
ก็มองไม่ออกนะฮะว่าเรดาร์นี่มันคือเหี้ยอะไร
You serious?
กูไม่เห็นว่ามีรูปยานแม่งเลย
It's 200 years old.
กูเห็นแม่งหมุน ติ้วติ้วติ้วเจอเหี้ยกลมๆเยอะแยะไปหมดก็ไม่รู้
I'm getting something. SOS coming from that ship straight ahead.
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
The CMS Colonial.
มันขับ ยานมา
It could be Ellie.
แล้วมันก็
Yeah, let's hope so. All right, Rosen, float 500 clicks.
เจอกับ
Aye, sir.
เหี้ยแดงๆข้างหน้าฮะเนี่ย
The lights. Are they beacons?
ดอกไม้ไฟครับ
No.
Rosen, get us out of here!
มันบอกว่าไม่นะฮะอ๋อไม่ใช่ครับมันบอกว่าไม้ ไม้แปลว่าส้นตีนอะไรไม่รู้ฮะแต่ผมว่ามันเป็นฟุ นะ ฟุ ไม่ไหวโอ้ยอ้าวเซ อ้าวเมา ไม่ได้การนะฮะเนี่ย โอเคฮะ ทำไมกูต้องไปทางนี้เนี่ยกูไปทางนั้นกับพวกมึงไม่ได้หรอ อันตีครับผม ไอเกียร์นี่จะช่วยฮะจะช่วยลูกน้องอยู่ข้างใน นี่เขาต้องเอานี้ไปช่วยไฟ มึงเอานี่ไป นี่ มึงทำข้างล่างมึงค่อยทำข้างบนเข้าใจไหม
When are you giving the order?
ไอสัตว์กูมาตัวเปล่า เฮีย มี EVA สูตรไหม เนี่ยมึงเดินไปตามทางนี้แหละเดี๋ยวมึงก็เจอ โอเคฮะเราต้องไปกันนะฮะ เราทำที่อะไรไม่ได้ฮะนอกจากเดิน อันแน่ อ๋อฉากมันต้องโดนนะฮะ โอ้ อะฮือหลัง หลอดเหลืองเลยกู หายใจไม่ออกฮะ ต้องไปตามทางแล้ว ทำไมต้องล้าวนำหน้ากูด้วยวะ โอ้โหย เหี้ยคนเมา โอ้ยหลอดแดงแล้วฮะโอ้ยเป้าหมายอยู่ข้างหน้า เข้ามาได้แล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนี่ย ในที่สุดเราก็ได้ชุดมาแล้ว โอ้โหย โอ้ เปิดเอาหมวกฮะ โอเคครับ ได้หมวกแล้ว กระสุนขอใช้คำว่าเต็มฮะ
Okay, I can see the roof. Rosen, Locke, brace yourselves. Once I release the clamps, it's gonna blow us clear of your door.
โอเคกดครับ ตูม โอ้ยเฮีย ไม่ได้นะฮะเนี่ย ระเบิด โอ้โหหลุด มา อันนี้รู้สึกจะลำบากหน่อยนะฮะ ปืนกูยิงได้ถี่มากครับตอนนี้ โอ้ระเบิดระเบิด ไม่รู้ว่ามันให้ระเบิดหรือเปล่านะฮะ
Isaac, where are you?
I'm coming! Just hang on!
โอ้ย เฉียดตายมาหลายลูกนะฮะ
Hey, watch it! Watch it!
I can't see around it!
Then punch through it!
No! Oh no!
โอ้โหย วลิต
I got it!
Get it under control!
เอ้ยไปควบคุมด้านล่าง อ๋อ มันช้าลงแล้ว
Okay.
โอเค
Okay.
โอเคมันไม่เป็นไรนะฮะ
There we go.
พวกเราไปกันต่อเถอะโอ
Jesus.
เคฮะ
Let's not do that again.
ทำไมพุ่งได้ไม่เร็วเหมือนตอนเมื่อกี้วะ
Yeah, you think there's air on board?
มันไม่ใช่งาน
Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so Let's hope so.
โอเคครับ ต้องไปข้างหน้า
Oh, God, it looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door. See it?
โอเคฮะเราเข้าไปข้างในกันนะ
Right. I'll see if I can get inside.
โอเค เข้ามาแล้ว ขอระบายอารมณ์หน่อยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
Got air. Dust.
ไอสัตว์
Any sign of Ellie?
ไอเหี้ยไอสัตว์ไอเหี้ย
No.
ควย ควย
Looks like the first person to be here in a long time.
เอ้ย
I'll try to open the cargo doors.
ไอ fucking
Hang on.
โอเคฮะ
It's getting hard to breathe. How much longer?
Yeah, we're working as fast as we can.
อึ๊บ อ่า
Mark's really pale. I can't stop the bleeding.
Shit. Hey, Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. All right, there. Now get in here and give me a hand. Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
Send me the coordinates. I'll go check it out.
Here you go. You don't stray too far. That's an order.
Dead end. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
เนื่องจากผมไม่มีเวลามากฮะ
That did it. There's a bench on the same surface.
ต้อง รีบครับต้องรีบ
Bench?
With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon than this one.
ความ โสโครกก็ไปที่หนึ่ง
Yeah, that's smart thinking.
ประตูหยอดน้ำมันบอกให้หยอดน้ำมัน อือฮึ อือฮึ โอเคครับ นั่น เจออลิครับ ตามเคย แม่งครับแม่งรีบแม่งรีบ แม่งรีบ มึงรีบไปไหน พ่อมึงจะไปตรุษจีนเหรอครับ โอเคฮะ ไม่ได้แดกกูหรอกครับ
Guys, we're in trouble.
What is it? What's going on?
I just got jumped by what's left of the crew.
What? No one can survive. They didn't survive. They got turned into those things. What? Okay, what do we do?
You keep your weapon ready, stay the hell away from the ventilation ducts. If they get close, shoot for the limbs. You got that?
โอเคฮะ
I said you got that!
Yeah, okay.
อือฮึ มึงบังอาจผิดแผนที่กูตั้งไว้เหรอครับ ไม่ได้นะฮะ คุณต้องทำตามแผนของผมสิครับ โอเคคุณเดินมาช้าๆก็น่าดีแล้ว คุณจะได้พบกับความ สำเร็จอันยิ่งใหญ่อุ้ยยิงพลาด พลาดอะไรเนี่ย ไม่ได้เลย อือ กูพลาดครับ แม่งไม่แนวเลยนะฮะ โอเคต้องรีบทำรีบไปครับ ไม่มีเวลามากลัวอะไรแล้วฮะ โอเคครับแม็กหมดทุกอย่างกูยิง เอาละฮะ เป็นไรครับ สบายดีไหม ทำเสียงแบบเมื่อกี้ผมว่าคุณคงสบายดีฮะ เพราะคุณยังขู่ผมได้อยู่ โอเคเก็บเรียบร้อยหมดทุกอย่างไปฮะ โอเคเปิดประตู ลงบันไดไป ทำไมข้างล่างมันสว่างกว่าข้างบนวะ
Out of the woodwork. Fire! Fire! Ike, where the hell are you?
Almost to the crossover, too.
They keep coming!
Sir, we're running low on ammo!
Make a barricade!
ไม่มีเวลาฮะ
Just keep them out a little longer.
เจอไอหมาอวกาศฮะ เราเป็นหมาอวกาศฮะ ทำไมต้องมาขู่กูด้วยครับเนี่ย พ่อตัวเย็นนะฮะ โอเคฮะกูไม่สนของแล้ว กูรีบครับ เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะฮะ โอเค ไปแล้ว โอเคครับเปิดประตู Open door ฮะ
Norton, you there?
Yeah, I'm here. All right, I think that's all the clamps.
The SOS is coming from the
อือฮึ
crossover.
อือฮึ
What about you?
อือฮึ
I want to hear the bullshit at the Spire. I think you would help me.
อุ้ยดิจิตอล โอ้โหย ไอ้เหี้ย อือฮึ อะไรวะเนี่ย กูไม่แม่นขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ที่นี่ก็เสือกจังเสือกจัง กูไล่ยิงกูบ้านกูเลยกระสุน โอเค มันต้องยิงแบบนี้ฮะ บ้านรวยกระสุน ระแวงครับ อืม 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 อุ้ย โอ้โหวิ่งมาทำไมเนี่ย มันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ไหนเนี่ย เหี้ยพวกนี้แม่งโหดร้ายจริงๆมึงมีเรดาร์อะไรไอ้สัตว์ ไม่ได้นะฮะ แม่งรู้ว่าผมอยู่ไหน ขนาดขาแม่งขาดแล้วไอ้ขนาดตัวแม่งขาดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ใหม่แหละ กูเหม็นหน้ามึง
Hey, I hear power.
ไอ้สัตว์ เละไปเลย
Crossover just opened up.
You're welcome.
Rosen, Locke, you stay put.
มันจับเวลาเวลาช่วง นี้
Isaac Carver will rendezvous at the Spire.
Got it.
โอเค กำลังเอาประมวลผลนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยใครเห่าใครเห่าใครหอนอ้าวเฮ้ยยิงพี่แย่เนี่ยกู สายตาไม่ดีฮะชราภาพ รีบกูมาถึงยังเนี่ย เร็วดีล่ะ โอเคนะฮะ ต่อไปเราจะใช้ปืนกลข้างล่างปืน ไอโม่นี่กัน อยากเห็นหน้าหล่อๆของพระเอกต้องทำไง แม่งเหมือนโรโบคอปเลยเฮีย โอเคฮะ cutscene ครับผม
Oh,
เลือดของทุกคนยาวเฟื้อยเลยฮะ เลือดของกูมีเท่าติ่งเต่าเฮีย
Over to die.
Captain, is this him?
หัวหน้า นี่ใครครับเนี่ย
Yeah, that's him.
Isaac Clarke. Great to meet you. Austin Buckell, Marker Officer. This here is Jennifer Santos, our little lady with a big brain.
It's true you can't decipher the marker script.
ทำไมปากมึงบานได้ขนาดนี้ครับ เนี่ย
This mission might still have a chance. Isaac, thank you for coming.
Like I had a choice.
I know, I'm sorry, but I have so much to tell you.
โอ้กูแปลไม่ได้ครับ
Okay, come on. We have to get out of here now.
No, not yet. Isaac, we need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She's written marker school all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says.
Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckell, you get Santos. Let's go.
Go on, take care.
นี่ขาไม่มีแรงฮะ
I need your brother back.
เห็นคนหล่อไม่ได้นะฮะ อีปากบานนี่ แล้วครับ ผมก็ขอตัด part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ เวลาจะหมดพอดี ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ ขอบคุณครับ